ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Exclusive Health Talk นะคะโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะและหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นประเด็นที่น่าสนใจและคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะก็เป็นเรื่องของ ปรับพฤติกรรม ลดเสี่ยงเลี่ยงเบาหวานนะคะค่ะและวันนี้ทางรายการอยู่กับวิทยากรของเรานะคะคุณยุทธพงศ์ขวัญชื้นนะคะนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของเบาหวานเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเห็นได้ว่าในสภาพแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้ป่วยเบาหวานเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีและบางรายอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าป่วยเป็นเบาหวานและสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของภาวะแทรกซ้อนต่างๆซึ่งจะเป็นอันตรายตามมานะคะทีนี้เราอยากจะทราบว่าเรื่องของโรคเบาหวานเนี่ยคืออะไรและเรามีวิธีการที่จะสังเกตได้ไหมคะว่า
ครับ
เราเสี่ยงกับโรคเบาหวานไหมนะคะ
ครับ โรคเบาหวานเนี่ยนะครับ โดยปกติเราก็รู้กันว่าเป็นโรคติดต่อทางพันธุกรรมนะครับ ก็คือ
ค่ะ
พ่อแม่เป็นเราก็อาจจะเป็นนะครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือ พฤติกรรมของเรานะครับในการรับประทานอาหารในพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เรามีน้ำตาลเกินที่อยู่ในเส้นเลือดนะครับเขาก็เลยกลายเป็น เบาหวานออกมา ที่เรียกว่าเบาหวานก็เพราะว่า แสดงอาการออกมาแหละครับ ตอนที่ปัสสาวะออกมาก็จะมี
อืม
น้ำตาลปนมาด้วยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าเบาหวานนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้สาเหตุการเกิดประเด็นหลักๆเลยครับ
อา
ก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารที่เป็นอาหารประเภทพวก
รสจัด
น้ำตาลนะ รสหวาน หรือว่าแป้งนะครับซึ่งอาหารพวกแป้งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลออกไปเป็น
ค่ะ
น้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดของเรานะครับ
น้ำตาล อืม นะคะก็แสดงว่าเบาหวานนอกจากจะเกิดจากพันธุกรรมซึ่งเราจะทราบกันดีแล้วส่วนสำคัญก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมโดยเฉพาะในเรื่องของ
ครับ
การรับประทานอาหาร
การ รับ ใช่ถูกต้อง
นะคะแล้วก็กลุ่มอาหารบางชนิดซึ่งเราอาจจะคาดไม่ถึงนะคะอย่างเช่นกลุ่มแป้งอะไรนะคะซึ่งก็สามารถที่จะแปรเปลี่ยนหรือว่าแปรสภาพเป็นน้ำตาลได้ในภายหลัง
ใช่ ครับ ครับ
เราก็มีความเสี่ยงด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีการเน้นย้ำว่าเวลาทานอาหารเนี่ยก็ต้องทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการแล้วก็ จะต้องทานผักผลไม้กันเยอะๆด้วยใช่ไหมคะนั่นก็คือสิ่งสำคัญนะคะแต่ว่าเราก็ได้ทำความรู้จักกันแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบาหวานเนี่ยเกิดจากอะไรและปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของพฤติกรรมนั่นเองนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการในการที่จะดูแลสุขภาพหรือว่าปรับพฤติกรรมกันอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ อันดับแรกเลยครับเรื่องของการปรับพฤติกรรมเพื่อจะลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานนะครับ
ค่ะ
อันแรกก็คือปรับพฤติกรรมในเรื่องการรับประทานอาหารนะครับก็รับประทานอาหารที่ไม่หวานจัดนะครับเพราะเนื่องจากว่าการที่รับประทานอาหารหวานจัดเข้าไปเนี่ยนะครับปริมาณน้ำตาลมันเยอะนะครับ
ค่ะ อา
ร่างกายของเรามีฮอร์โมนในการควบคุมระดับน้ำตาล
อา
ที่อยู่ภายในร่างกายก็คือฮอร์โมนอินซูลินนะครับอินซูลินเนี่ยก็จะช่วยควบคุมนะครับเปลี่ยนจากน้ำตาลที่อยู่ในร่างกายที่เรารับเข้าไปเนี่ยให้เป็นพลังงานนะครับแต่ว่าการที่ได้รับปริมาณมากๆเข้าไปเนี่ยอินซูลินก็ไม่สามารถนะครับในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
จัดการได้ทั้งหมดหรือว่าการที่ระบบฮอร์โมนของระบบฮอร์โมนอินซูลินเนี่ย
จัดการ ค่ะ ความบกพร่องอืม
มีประสิทธิภาพลดลงนะครับเนื่องจากว่า
อืม
พฤติกรรมการกินของเรากินปริมาณเยอะเกินนี่แหละครับอาจจะไปเป็นมีส่วนในการที่จะไปลดระดับ
อืม
ของฮอร์โมนอินซูลินนะครับทำให้ประสิทธิภาพไม่ดีเพราะฉะนั้นพอรับประทานอาหาร ที่บอกว่าอาหารหวานเนี่ยนอกจากขนมหวานเครื่องดื่มที่มีรสหวานนะครับทุกอย่างพวกแป้งข้าวนะครับขนมปังอะไรพวกนี้
อืม อืม
ทุกอย่างพวกนี้นะครับพอเข้าไปสู่ร่างกายแล้วมันจะแปรสภาพเป็น น้ำตาลนะครับน้ำตาลที่
อืม
ร่างกายนำไปใช้นะแต่ว่า พอได้รับเยอะๆเข้า
อืม
นะครับมันเป็นน้ำตาลส่วนเกินและ
ค่ะ ค่ะ
ที่ร่างกายเราไม่สามารถไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็
แล้วเราก็ใช้พลังงานน้อยด้วยแต่ละวันด้วยใช่ไหมคะอา
ใช่ครับ อันนี้ก็คืออันแรกคือทำพฤติกรรมเลี่ยงเบาหวานก็คือ รับประทานอาหารที่ ลดพวกน้ำตาลลดแป้งนะครับ
ค่ะ
ลดอาหารหวานนะครับโดยการ เพิ่มปริมาณการกินผักนะครับการกินผักเข้าไปเยอะๆเนี่ยเราจะได้รับทั้ง
อืม
วิตามินนะครับแล้วก็ไปลดปริมาณของพวกแป้งและน้ำตาลด้วยใช่
ค่ะ ช่วยดูดซับด้วยนะคะ
ผักก็จะมีประโยชน์ในหลายๆเรื่องในการที่จะช่วยควบคุมตรงนี้แล้วก็รวมถึงการดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำเปล่าดื่ม
อา ค่ะ
น้ำสะอาดของเราเนี่ยแหละครับโดยที่ไม่ใช่เป็นน้ำหวานนะเป็นน้ำเพื่อช่วยระบบไหลเวียนนะครับอันนี้ประการที่1ประการที่2คือออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายเนี่ยจริงๆออกกำลังกาย
อืม
มีประสิทธิภาพในการดูแลรักษา ร่างกายของเรา
อืม
จัดการได้ทุกโรคนะครับการออกกำลังกายเนี่ยเพิ่มสมรรถภาพในทุกๆส่วนของร่างกายนะครับแล้วก็ไปเพิ่มประสิทธิภาพของฮอร์โมนอินซูลินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการควบคุมน้ำตาลในเลือดก็จะดีนะครับแล้วรวมทั้งออกกำลังกายก็จะไปเผาผลาญ
อืม ค่ะ
น้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดนะครับก็ทำให้ปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดลดลงนะครับอันนี้ก็ส่วนที่2ออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่3คือ ต้องไม่เครียดครับต้องจัดการความเครียด
ค่ะ
เครียดเกี่ยวอะไร เครียดถ้าเราเครียดเนี่ยครับร่างกายจะมี
อืม
ฮอร์โมนออกมาตัวหนึ่งปล่อยออกมาเป็นพลังงาน เข้าไปอยู่ในร่างกาย
ค่ะ
ตัวพลังงานที่เพิ่มขึ้นเนี่ยครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายลดลง
ค่ะ
รวมทั้งไปปรับไปเป็นน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไปเพิ่มระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเพิ่มขึ้นนะครับการเครียดเลยก็เลยส่งผลให้เกิดเบาหวานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ
อ๋อ อืม อืม
อันที่ 4 ก็คือ เราต้องหมั่นไปตรวจสุขภาพครับ ตรวจสุขภาพตัวเองเราจะได้รู้ว่าณตอนนี้เรามีอะไรผิดปกติบ้าง
ค่ะ
ระดับน้ำตาลของเรา นะครับมี ปริมาณน้ำตาลเราต้องยอมรับนะครับว่ายิ่งพอเราอายุมากยิ่งขึ้น
อืม
อวัยวะต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายนะครับเราก็จะลดประสิทธิภาพลง
ลดประสิทธิภาพลงอ๋อค่ะ
โดยสภาพร่างกายของเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ปีที่แล้วที่ผ่านมาตรวจแล้วอาจจะ ระดับน้ำตาลปกติ อย่ามั่นใจว่าปีนี้จะปกตินะครับเพราะว่า
อานะคะ
ทุกปีเราก็ต้องดูว่า เรายังประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนทั้งนี้ทั้งนั้น3ข้อแรกแหละครับต้อง
ค่ะ
เรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกายแล้วก็เรื่องจัดการความเครียดนะครับอันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมที่เลี่ยงใน
จัดการความเครียด
โรคเบาหวานครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นฝากไว้เทคนิคสั้นๆ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมยังเป็นคนที่ติดกับพฤติกรรมการกินหวาน เราจะมีวิธีการปรับพฤติกรรมหรือว่าลดทานหวานได้มีเทคนิคไหมคะวันนี้นะคะ
ครับ อันดับแรกก็คือ เราพยายาม กินอย่างอื่นที่ไม่หวาน
ค่ะ
เช่นกินผัก
อา
กิน เนื้อสัตว์นะครับเพิ่มปริมาณการกินตรงนี้ขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับดื่มน้ำ
ค่ะ
เปล่ามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะ
ค่ะ
ลดปริมาณการกินพวกแป้งน้ำตาลไขมันอะไรไปในตัว
ค่ะ
นะครับอันนี้ส่วนหนึ่งครับ
ก็เราสามารถที่จะจัดการถ้าหากว่าเรายังมีพฤติกรรมกับเรื่องของการทานหวานได้นะคะเราก็สามารถที่จะหันไปทานอย่างอื่นอย่างเช่นทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะก็จะทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่า อิ่มในแต่ละวันด้วยนะคะก็ไม่อยากหวานเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เสี่ยงกับโรคเบาหวานด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Exclusive Health Talk แล้วนะคะเราจะพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะวันนี้ทางรายการขอขอบพระคุณสำหรับท่านวิทยากรนะคะคุณยุทธพงศ์ขวัญชื้นค่ะนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ